ให้เหมือนไก่ เค เอฟ ซี และกรอบน่ากินนะครับผมง่ายๆเลยเอาไก่นะครับที่หมักไว้เนี่ย จุ่มลงไปในแป้งเปียกนะครับทุกคนจากนั้นครับนี่ ลงไปครับ คลุกเคล้าให้แป้งเปียกเนี่ย ทั่วชิ้นไก่นะฮะ
วันนี้เดี๋ยวเราก็มาลองกินไก่ทอดกันนะครับสูตรของคุณแบงกิ ตอนนี้เราก็จะลองชุบสองแบบคือมีชุบสองรอบกับชุบรอบเดียวก็นี่ความแตกต่างกันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ชุบสองรอบ อันนี้ชุบรอบเดียว ดูเกล็ดดูความต่างกัน รอบเดียว หน้าตาบ้านๆสองรอบก็จะฟูๆหน่อย ไปลองกันดีกว่าว่าเป็นไง กระซิบแล้วมันกระเสาไงไม่รู้ว่ะ <laughs> ลองแบบทอดแบบชุบสองรอบกันแต่ของคุณแบงกี้เขาทำสวยกว่านี้เนาะ อืม อืม จูซี่ อืม รอดตัวไปสุก นึกว่าจะไม่สุก อืม โอ้โหควัน โอเค วันนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากนะฮะ ก็ลองทอดไก่ตามเทคนิคของช่องแบงกิ ซึ่งเขาก็มีวิธีการ ที่แบบว่าเอาไก่แทนที่เราจะเอามือคลุกใช่ไหม เราก็ไปหาอะไรมาครอบแล้วเขย่าเขย่าเขย่า เราก็ลองทอดสองวิธีแล้วก็คือทั้งคลุกรอบเดียวกับคลุกสองรอบ ก็ผลต่างกันชัดเจนความสวยงามของเกล็ดไก่ แต่ว่าที่เหลือก็อยู่ที่ความหนาความบางความ เรียกว่าอะไร ความเข้มข้นของตัวแป้งแป้งที่มันแบบว่าผสมน้ำอ่ะ ถ้าเราผสม น้ำน้อยไปมันอาจจะทำให้แป้งที่มันทอดออกมามันด้าน คือเทคนิคของเขาเนี่ยใครจะทำตามลองได้เลยไม่ยาก แล้วก็อยู่ที่ว่าที่เหลือคือประสบการณ์การฝึกไปเรื่อยๆว่ามันจะลงตัวเมื่อไหร่ นะ ไปลองดูกันได้ น้องขอเล่าหน่อย